มาแล้วครับท่านผู้ชมครับสำหรับในไพ่สืบวิญญาณโดยผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมนะครับนะฮะวันนี้ครับนะฮะมาออกแบบชีวิตมาแปลนชีวิตพร้อมกับเคล็ดลับ ซึ่งผมแน่ใจอย่างยิ่งครับว่าเคล็ดลับของผมจะสามารถทำให้ชีวิตของทุกๆท่านนะฮะไม่ว่าคนที่เกิดในวันจันทร์ถึงในวันอาทิตย์นะครับ ต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับนะฮะสุดท้ายครับนะฮะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับนะฮะ ดูสิครับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมนะฮะไพ่สืบวิญญาณครับ มาดูกันครับว่าเคล็ดลับนะฮะรู้สึกนะฮะ ว่าในทุกๆวันเนี่ยรู้สึกว่า สิ่งที่คุณทำมาแต่ดั้งเดิมมาเนี่ยมันจะเห็นผลออกดอกก็คราวนี้แหละนะฮะเหมือนกับเช่นของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับนะฮะคนที่เกิดในวันอาทิตย์ เขาก็จะเห็นผลในสัปดาห์นี้นะครับนะฮะเห็นผลในสัปดาห์นี้เลยนะครับ คนที่ทำงานประจำนะฮะคนที่ทำงานประจำสิ่งที่คุณทำมาตั้งแต่ดั้งเดิมมานะฮะจะเห็นผลในคราวนี้และจะมีการปรับโยกย้ายตำแหน่งคุณอย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่าตัวของคุณเนี่ยมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับและเป็นที่รักของเจ้านายเป็นที่รักของเพื่อน มากมายจริงๆทำให้แรงเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นแรงสนับสนุนให้คุณได้มีการเปลี่ยนบทบาทโยกย้ายตำแหน่งอย่างแน่นอนครับนะฮะในสัปดาห์นี้ใครที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวในสัปดาห์นี้นะฮะ ใครที่เคยลงทุนนะฮะมาแต่เดิมนะมาแต่เมื่อเดือน2เดือนก่อนจะเห็นผลและมีลูกค้าเพิ่มเติมอย่างแน่นอนนะครับใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะฮะธุรกิจที่เกี่ยวกับการเดินทางนะฮะธุรกิจที่เกี่ยวกับแฟชั่น นะฮะแว่นตานะฮะอันนี้ไปได้นะครับใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ไปได้นะฮะและในสัปดาห์นี้นะฮะ ในเรื่องของการเงินนะฮะในเรื่องของการเงินในสัปดาห์นี้ ผมว่าคุณจะได้มรดก นะครับในสัปดาห์นี้คุณได้โดนเรียกตัวนะฮะเพราะว่าคุณได้รับมรดกอย่างแน่นอนไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะครับไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะฮะส่วนในเรื่องของรายได้นะครับรายได้เสริมคุณได้มาหลากหลายทางจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง โชคลาภของคุณจะเกิดจากการเดินทางครับนะฮะในสัปดาห์นี้ คุณไปได้สวยครับนะฮะคุณไปได้สวยจริงๆสำหรับในเรื่องของรายได้แต่ต้องระมัดระวังหน่อยนะสำหรับ ไอของที่เกี่ยวกับฟุ่มเฟือยต่างๆนะฮะต้องระมัดระวังหน่อยนะฮะต้องระมัดระวังหน่อยเดี๋ยวค่าใช้จ่ายมันจะ ไม่ balance นะฮะเพราะความที่เรียกว่าไอ้นั่นก็อยากได้ไอ้นี่ก็อยากได้ เละเลย <laughs> เละเลยครับโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยนะฮะเพื่อความสวยความงามต้องระมัดระวังหน่อยนะครับนะฮะ สำหรับนะฮะคนที่สายมูนะครับใครที่สายมูให้ไปกราบสักการะนะฮะ ในสัปดาห์นี้ผมให้คุณเนี่ย ไปบริจาคโลงศพดีกว่านะครับไปบริจาคโลงศพดีกว่านะครับ ในสัปดาห์นี้เพื่อไปสะเดาะเคราะห์สะเดาะดวงที่ในสัปดาห์ก่อนเนี่ยนะฮะคุณรู้สึกว่าตึงๆและอยากที่จะเอาสิ่งเหล่านั้นให้มัน เสริม ดวงชะตากับในสัปดาห์นี้ให้ปังๆยิ่งขึ้นไปไปสะเดาะเคราะห์สะเดาะดวงโดยการไป บริจาคโลงศพครับนะครับนะฮะนี่คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมฮะไพ่สืบวิญญาณครับ